是皇后呢，作为一个60国家，这是在泰国呢，就是前国王、国王，就是不知道长相长什么样，可能一个人，然后再点香，然后呢这样子一串啊一套，来香油钱自己投，投到这个香油箱里面就可以啊。
我们让他拍。
哦，蜡烛我讲它风太大，不一定点得了啊。没有，它风太大，因为这进去了，点蜡，然后再点香，然后呢蜡烛把它。
ใจกับเรา
来到里面来。我问他，不动那么好玩。
คันหนึ่งกับรถตู้คันหนึ่ง พิมพ์มาเลเซียลงใช่ไหมครับ ผลกระทบเป็นไงบ้างครับพี่
มันก็มีมั่งฮะนิดหน่อย ครับไม่มากไม่มากฮะ
อ่าฮะ
เพราะมันก็ยังมีพวกทัวร์มีอะไรเข้ามาอยู่
นักท่องเที่ยวของที่เข้ามาบ้านเรานี้เป็นมาจากไหนฮะส่วนใหญ่
ส่วนมากมาจากมาเลเซีย
อืม มี
สิงคโปร์มั่งนิดหน่อยฮะ
ครับแล้วก็ยังนักท่องเที่ยวยังมีความมั่นใจไหมครับเรื่องความปลอดภัยในเข้ามาเที่ยวบ้านเรานี้
ก็ คือมีอ่ะก็ยังมีอยู่ ครับ
อืม
ส่วนมากที่ร้านจะเป็นไอ้ลูกค้ามาเลเซียเป็นส่วนใหญ่
อืมอืม
80%
ก็ยังมีความมั่นใจ
ครับ
เขาว่าไงเขามั่นใจไหมฮะ
ก็มีพวกมาพาพวกเด็กพาอะไรมาช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมด้วย
อ๋อ แต่ว่ายอดนักท่องเที่ยว
ก็ตกนิดหน่อยฮะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวฝากอะไรกับนักท่องเที่ยวที่มาเบตงมั่ง
ก็ อยากให้ทุกคน มาเที่ยวเบตงเพราะว่าความปลอดภัยเบตงมีสูงมากครับ
ครับ ครับผม
ครับเจ้าหน้าที่ดูแลถึง
ครับผมขอบคุณครับเนี่ย เดี๋ยวชื่อจริงชื่ออะไรนี่ ชื่อจริงชื่ออะไร
ณฤเทพฮะ
นามสกุลอะไรครับ
วีรวุฒิไกร
เจ้าของร้านเซ็งติ่มซำนะครับผมขอบคุณครับเนี่ย
ครับ
ตื่นตระหนกมั่งมาเลยเป็นพักๆอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ
อืม ครับญี่ปุ่น
ที่ว่ามันบอกว่าไทยเนี่ยนะไป จะมีภัยก่อการร้าย
อืม
ที่ว่ารัฐบาลไทยก็ส่งไอ้อุยกูร์กลับประเทศเนี่ย
อ๋อ ครับแล้วมีผลกับทางนักท่องเที่ยวมาเลเซีย
มัน มีผลนะเพราะว่า
นี่เหรอ
ญี่ปุ่น
อืม
ประกาศออกมาอเมริกากับยุโรป
อืม
ก็บอกว่า ไทยเนี่ยนะก็คือไปทำผิดไอ้หลักสิทธิมนุษยชน
อืมอืม
มันก็คือมันกระทบอ่ะยังไงก็กระทบ
อ๋อ ส่วนหนึ่งนะ
ใช่ ยังไงมันก็กระทบ
ครับพี่แล้วก็เหตุความไม่สงบเป็นไงบ้างพี่
ความไม่สงบแล้วสำหรับคนมาเลนะกับเบตงเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ่า อ๋อ อืม
พอสำหรับมาเลเนี่ยมันก็เฉยๆ
ครับพี่อืม
เออ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
ครับพี่
เรื่องไงระเบิดเหตุการณ์ระเบิดเนี่ยเพราะว่ามันเกิดขึ้นเป็นประจำ
อ่า อืม
ไม่ค่อยมีผล
ครับพี่